อ่าวันนี้น้องจะมากินอะไรลูก
กินมามาโลค่ะ
กินมาร์ชเมลโล่ ค่ะ มีรสอะไรบ้าง
Yum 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 yum.
อันนี้รสสตรอเบอรี่
มี นั่นน่ะ
อันนี้รสกล้วย อันนี้รสช็อกโกแลต
มีรถบ้านนา
อ้าวไม่ใช่ อันนี้รสเมลอนค่ะ อ้าวน้องอ้อแล้วชอบ ทานรสไหนลูก
กิน
ช็อกโกแลต อันนี้น้องจะกินรสกล้วยใช่ไหมครับ โอเคค่ะ ให้แม่แกะให้ไหม ให้แม่แกะให้ไหม ให้พี่แกะก่อน อืม
ให้มาม่า
อ่า นี่แกะให้น้องหน่อยค่ะ พี่ลาแกะให้น้องหน่อยลูก เอาวางก่อนลูก งั้นแกะให้น้องหน่อยค่ะ อืม แกะให้น้องหน่อย อันนี้รสกล้วย น้องจะกินรสกล้วย
Come on.
แกะได้ไหม
พ่อสิ
ใจเย็นๆ เอาไว้นี่ก่อนลูก เอาไว้นี่ก่อนครับ
นี่ของพี่
อันนี้ของพี่ อันนี้ของพี่ครับ แม่ถือให้
มาม่าให้มาหมัง
เดี๋ยวก่อนครับ แกะได้ไหม
แล้วก็เก็บ
โอ้ แกะได้แล้ว น้องแกะได้แล้ว ฉีกเลยค่ะลูก เออ อ่า ให้น้องถือเลยค่ะ
หอมรักกล้วยจัง
หอมรสกล้วยจัง อร่อยไหม <laughs> อ่ะ อันนี้ อันนี้เป็นรสของพี่ลายรสช็อกโกแลต
นาบี้
ครับ กินเลยครับ กินเลย
เล็ก
อร่อยนะ เคี้ยวไหมอุ้ยอร่อยจังเลย ทำหน้าอร่อยหน่อยสิ <laughs> อร่อยไหมอร่อยไหมลูก
อร่อย
อันนี้รสอะไรนะ
รสช็อกโกแลต
ช็อกโกแลต โอ้โห กินอย่างอร่อยอร่อยมาก น้องก็กินอย่างอร่อยอร่อยนี่ พี่ก็กินอย่างอร่อยอร่อย อร่อยจังเลย บ๊ายบาย บาย